โควิดย้านบ่
ย้านอยู่
รักษาตัวเองเด้อ
ระวังตัวอยู่ครับ
เออ รักษาตัวเอง อย่าหาเที่ยว
เมื่อลูกชายซึ่งทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการหนึ่งในพื้นที่เสี่ยง ยืนยันว่าเขาไม่ได้เดินทางไปเที่ยวสถานบันเทิง ไม่ได้ไปในที่คนรวมตัวจำนวนมาก หรือไปในจุดที่มีการแพร่ระบาดโควิด-19 ก็ทำให้สุวรรณพาโนมัยคลายความกังวล และพร้อมเตรียมรับลูกกลับบ้านช่วงวันสงกรานต์
แม่ถามแม่ฉันได้ถามเลยนะว่า แต่ละปีถ้าลูกกลับมา
ถ้าอยู่จ้ะ เทศกาลต้องรอ <laughs> นับมื้อรอคือกันล่ะ เขามาหาลูกเขา เขาเลี้ยงลูกไปถ่าเขา เขาก็รอ เขาจะมามื้อใดน้อวะ
เขาก็จำเป็นต้องไปเฮ็ดงานเนาะ
จ้า
สุวรรณอาศัยอยู่ที่บ้านบึงฉิม ตำบลบึงเนียม อำเภอเมืองขอนแก่น ที่นี่เหมือนกับชุมชนชนบททั่วไป ที่ผู้สูงอายุต้องทำหน้าที่เลี้ยงหลานและเหลน หลังหนุ่มสาววัยทำงานทิ้งบ้านทิ้งอาชีพเกษตรกรรม ไปทำงานในเมืองใหญ่ เพราะรายได้ดีกว่า วันสงกรานต์คือวันที่ผู้สูงอายุเฝ้ารอ เพื่ออยากเห็นลูกหลานพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้ง
เขากอดลูกเขาเด้อ เขากอดลูก
แต่คำขอร้องจากอสม. ที่เน้นย้ำว่าผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงต้องป้องกันตัวเองอย่างเข้มข้น ระหว่างกลับมาบ้าน อย่าเพิ่งกอด หอมหรือสัมผัสลูกและคนในครอบครัว ทำให้เธอพยายามสื่อสารกับลูกให้ปฏิบัติตาม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด-19 แม้จะทำให้คนในครอบครัวไม่ได้ใกล้ชิดกันก็ตาม
หมายถึงว่าเสี่ยงที่เกิดโรคเกิดไข้จากโควิดนี่แหละ ต้องสวมใส่แมสป้องกันตัวเว้นระยะห่าง พอมาถึงปุ๊บไม่ให้มีการสัมผัสกับลูกกับญาติ ทีนี้เวลามาแล้วไม่ให้ออกไปเที่ยวที่ไหน ต้องอยู่แต่ในบริเวณบ้านหรือบ้านญาติใกล้เคียงกัน แล้วก็ไม่ให้ไปมั่วสุมไปเที่ยว หรือว่าไม่ให้ไปรวมตัวกับคนกลุ่มใหญ่
ภาพผู้สูงอายุสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน หรืออยู่ใกล้ชิดคนอื่น และพยายามสอนหลานและเหลนตัวเล็กๆ ให้ป้องกันตัวเอง คือความตั้งใจของอสม. และชาวบ้านที่ทำต่อเนื่องมาตลอด 1 ปี หลังการแพร่ระบาดรอบแรก พวกเขาอยากให้ผู้ที่เดินทางกลับบ้านช่วงสงกรานต์ หรือคนหนุ่มสาวที่อยากเที่ยวสังสรรค์ได้เห็นภาพนี้ และเห็นถึงความตั้งใจในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด-19 ของผู้สูงอายุ เพื่อสร้างจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคม
ป้องกันไว้เฮาบ่เฮาต้องใส่แมสเวลาพูดกับลูกหลาน เวลาลูกหลานมาเยี่ยมเฮาก็ต้องใส่แมส
ป้องกันตัวเอง
จ้ามันเป็นโรคโควิด-19 เราบ่ป้องกันไว้เฮาก็ย้านเฮาก็กลัว
ช่วงเทศกาลสงกรานต์อาจเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของหลายคน แต่เจ้าหน้าที่ทั้งหน่วยกู้ชีพกู้ภัยและอสม.ต้องทำงานหนัก พวกเขาเตรียมพร้อมปฏิบัติหน้าที่ให้บริการประชาชน และขอความร่วมมือจากผู้ที่เดินทางกลับบ้านช่วงสงกรานต์ให้ดูแลตัวเอง ป้องกันตัวเองทั้งจากเชื้อโควิด -19 รวมทั้งอุบัติเหตุ เพราะสงกรานต์ปีนี้แม้จะเงียบเหงา แต่พวกเขาก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ThaiPBS รายงาน